วันนี้มีหัวข้อที่เชื่อแน่ๆว่า ลึกๆแล้ว คนทุกคนย่อมปรารถนาความรัก การทำให้คนรักเราแบบไม่ต้องพยายามให้เหนื่อย น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นะคะ คุณเคยไหมล่ะคะ การพยายามทำให้คนอื่นมารัก หรือพยายามรักษาความรักที่มีอยู่ มันช่างเหนื่อยเหลือเกิน เราทุ่มเททุกอย่างทุกวิถีทาง พยายามเอาใจพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ใครสักคนหันกลับมารักเรา หรือเพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ เราเชื่อว่ายิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้รับความรักกลับมามากเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันยากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่าความรักเป็นสิ่งที่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้า เป็นสิ่งที่ต้องซื้อหา หรือเป็นรางวัลที่ต้องแลกมาด้วยความอดทน และความเหนื่อยยากแสนสาหัส ความพยายามเหล่านั้นอาจจะทำให้สูญเสียความเป็นตัวเอง หมดพลังงาน และบางครั้งก็ลงเอยด้วยความผิดหวังและความรู้สึกว่า ฉันทำดีไม่พอหรือเปล่า ทำไมเขาไม่รักฉันอย่างที่ฉันเป็น แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นจะต้องพยายามให้เหนื่อยค่ะ มันคือความรักที่เกิดขึ้นจากแก่นแท้ของความเป็นคุณ ความรักที่ดึงดูดเข้ามาหาคุณเองอย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นความรักที่ยั่งยืนที่สุดเลยค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาค้นพบกับพลังลับ ที่จะทำให้คนรักคุณแบบไม่ต้องพยายามให้เหนื่อยเลยค่ะ เราจะมาไขปริศนากันว่าทำไมการเลิกพยายาม จึงกลายเป็นกุญแจที่สำคัญในการปลดล็อกความรักที่แท้จริงในชีวิตคุณ และมันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความจริงใจ และความเบาสบายได้ยังไง เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะหลังจากนี้มุมมองที่คุณมีต่อความรักอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ การที่เราได้เรียนรู้เคล็ดลับต่างๆ โดยที่ไม่ต้องพยายาม ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าทำไมการพยายามอย่างไม่ถูกทิศทาง ถึงกลายเป็นกับดักที่ทำให้ความรักหนีหาย หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ยั่งยืน กับดักของความพยายามข้อที่1 นั่นคือการสูญเสียความเป็นตัวเองค่ะ เมื่อเราพยายามทำให้คนอื่นรัก เราพยายามทำในสิ่งที่พวกเขาบอกว่าควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราปรับเปลี่ยนนิสัยบุคลิก หรือแม้กระทั่งความเชื่อ เพื่อให้เข้ากับความต้องการของอีกฝ่าย การกระทำแบบนี้ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และคนที่รักเราเขาก็ไม่ได้รักในตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่เป็นอิสระ และความรักที่ได้รับก็ไม่ได้เติมเต็มความต้องการที่แท้จริงของคุณค่ะ ข้อที่ 2 การสร้างความไม่สมดุล ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องมีความสมดุลของการให้และการรับ แต่การที่เราพยายามมากจนเกินไป เราก็มักจะเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่ารับอย่างไม่สมดุล ซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกกดดัน หรือเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยลง เพราะคุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับเขาอย่างสม่ำเสมอโดยที่ไม่ต้องพยายาม ผลลัพธ์ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมค่ะ ความคาดหวังที่สูงจนเกินไป และความรู้สึกไม่พอใจที่มันสะสมนานไปเรื่อยๆ ข้อที่ 3 การส่งสัญญาณของความไม่มั่นคง การพยายามมากจนเกินไปอาจจะถูกตีความว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคุณกลัวที่จะถูกทอดทิ้ง การแสดงออกถึงการต้องการความรักหรือว่าการยอมรับมากจนเกินไป อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณอ่อนแอ และก็ไม่ได้มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ ผลลัพธ์ก็คือ อีกฝ่ายมองข้ามความดีของคุณ หรือไม่เห็นความสำคัญของการรักษาคุณไว้ในชีวิต ข้อที่ 4 การมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อเราจดจ่อกับการทำให้คนอื่นรัก เรามักจะมองข้ามคุณค่าในตัวเอง เราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกและก็ความต้องการของตัวเอง ทำให้เราไม่เห็นว่าเรามีคุณค่าในแบบที่เราเป็น และสมควรที่จะได้รับความรักที่ไม่ต้องพยายาม ผลลัพธ์ก็คือการลดทอนคุณค่าในตัวเอง ความสุขที่ขึ้นอยู่กับการยอมรับจากภายนอก ดังนั้นนะคะ เรามาปลดล็อกพลังงานด้วยการที่คุณจะต้องรู้7กุญแจ สู่การที่คุณไม่ต้องพยายามให้เหนื่อย แต่คนเขากลับรักคุณด้วยความเป็นธรรมชาติค่ะ เมื่อคุณเข้าใจว่าการพยายามไม่ถูกทิศทางมันเป็นกับดัก ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กุญแจสำคัญในการที่ไม่ต้องพยายาม แต่คนกลับรักคุณอย่างแท้จริง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแนวคิดและเปลี่ยนวิธีการลงมือทำค่ะ ข้อที่ 1 รักตัวเองให้เป็นก่อนรักใคร นี่คือกุญแจดอกแรกที่สำคัญที่สุด การที่คุณรักและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง จะทำให้คุณเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องแสวงหาความรักจากภายนอก และผู้คนก็จะสัมผัสได้ถึงพลังงานบวก และก็ความมั่นคงในตัวคุณค่ะ วิธีการปฏิบัติ ดูแลตัวเองให้ดีทั้งกายและใจ การดูแลตัวเองก็พื้นฐานง่ายๆเลยค่ะ กินอาหารให้ดี ออกกำลังกายบ้าง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ให้รางวัลตัวเองบ้างก็ได้นะคะ หรือเวลาที่คุณทำผิดพลาด ก็ยอมรับ แล้วก็อย่าลืมที่จะให้อภัยหรือชื่นชมตัวเอง ให้ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ ข้อที่ 2 เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ความรักที่แท้จริง คือความรักที่เกิดขึ้น เมื่อคนอื่นเห็นและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่คนที่คุณพยายามจะเป็น จงกล้าที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกความคิด ตัวตนที่แท้จริงของคุณ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถูกรัก วิธีการปฏิบัติ หยุดพยายามเลียนแบบใคร กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดอย่างสร้างสรรค์และสุภาพ แสดงออกถึงความรู้สึกของคุณตามจริง ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองค่ะ ข้อที่ 3 มีชีวิตที่มีความหมาย คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย คนที่มี passion และคนที่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ มักจะเป็นคนที่ดึงดูดใจได้อย่างมาก เมื่อคุณมีชีวิตที่เต็มอิ่ม คุณจะเปล่งประกายพลังงานบวกออกมา และผู้คนจะอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ โดยไม่ต้องให้คุณเรียกร้องอะไรค่ะ วิธีการปฏิบัติ ค้นหาความหลงใหลของคุณ ตั้งเป้าหมายในชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก และคุณต้องใช้เวลาทำในสิ่งที่คุณมีความสุข แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วยจะดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนที่รักการเรียนรู้ คนที่พัฒนาตนเอง และคนที่ก้าวหน้าอยู่เสมอ มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าค้นหาโดยธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้ แต่มันรวมถึงเรื่องการเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เมื่อคุณดีขึ้นจากภายใน คุณก็จะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาหาคุณเองค่ะ วิธีการก็คือคุณต้องฝึกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาทักษะส่วนตัว ปรับปรุงข้อเสียของตัวเอง อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์บ้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ข้อที่ 5 ให้พื้นที่และความอิสระ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการยึดติดหรือการควบคุม แต่มันมาจากการให้พื้นที่และความอิสระแก่กัน คนฉลาดเขารู้ว่าการให้พื้นที่อีกฝ่ายได้เป็นตัวของตัวเอง ได้มีชีวิตส่วนตัวบ้าง จะทำให้ความสัมพันธ์และแข็งแรงและยั่งยืนมากขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกมีอิสระที่หลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆ วิธีการในการปฏิบัติก็คือ คุณไม่ตามติดกันมากเกินไป ไม่ต้องตอบทุกข้อความในทันที ให้เวลาแต่ละคนได้มีความเป็นส่วนตัวบ้าง แล้วก็เคารพขอบเขตของกันและกันค่ะ ข้อที่ 6 สื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ ความรักที่แท้จริงตั้งอยู่บนรากฐานของความเข้าใจนะคะ และก็การสื่อสารที่ดีต่อกัน การเลือกที่จะสื่อสารความรู้สึกและความต้องการ และความคิดของคุณอย่างตรงไปตรงมาอย่างความจริงใจ จะสร้างความน่าเชื่อถือและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การพยายามคาดเดาหรือเดาใจกัน หรือว่าเก็บงำทุกอย่างจนเกิดปัญหาค่ะ วิธีการก็คือคุณต้องพูดคุยกันเมื่อมีปัญหา คุณต้องแสดงความคิดเห็นความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องอยู่ในความสุภาพนะคะ ไม่ใช่ใส่อารมณ์กันเต็มที่ และคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเป็นอันขาด ข้อที่ 7 ปล่อยวางผลลัพธ์และความคาดหวัง ความพยายามมากจนเกินไปก็มักจะมาพร้อมกับความคาดหวังของอีกฝ่าย ว่าจะต้องตอบสนองความรักให้กลับมาได้แบบที่เราต้องการ แต่ความรักที่แท้จริงมันไม่ควรมาพร้อมกับเงื่อนไข คุณจงมอบความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะ แล้วคุณจะพบว่าเมื่อคุณหยุดคาดหวัง ความสุขและความรักจะเข้ามาหาคุณเองโดยธรรมชาติค่ะ วิธีการปฏิบัติให้ความรักโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ยึดติดความสัมพันธ์ว่าจะต้องเป็นไปแบบที่คุณต้องการ 100% ชื่นชมในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์โดยไม่เปรียบเทียบ เห็นหรือยังล่ะคะว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นที่ตัวคุณ ทุกคนคะ การทำให้คนรักของเรารู้สึกรักเราแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องพยายามให้เหนื่อย มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย หรือมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สนใจความสัมพันธ์ แต่มันคือการที่คุณเปลี่ยนโฟกัส จากการพยายามให้คนอื่นมารัก มาเป็นคุณหันมาใส่ใจในการรักตัวเอง และก็เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดต่างหากล่ะคะ เมื่อคุณทำเช่นนี้แล้ว คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความกดดัน ความเหนื่อยล้า และก็ความไม่มั่นใจ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และคุณจะสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ที่เบาสบาย จริงใจ และยั่งยืนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ จงกล้าที่จะรักตัวเอง จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าความรักที่แท้จริงจะตามหาคุณเองอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจ และมอบแนวคิดดีๆให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของครูเก๋ไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองสู่ความรักที่ดีอย่างยั่งยืนและมีความสุขค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ